สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าใน Channel TCityzens ทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารประจำวันกันอีกเช่นเคย วันนี้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กันนะฮะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข่าวสารของเรือใบสีฟ้าในวันนี้ โชคดีนะแก๊บบี้ ล่าสุดสื่อ tier หนึ่ง นักข่าว tier หนึ่งต่างๆ ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลปิดดีลคว้ากาเบรียลเชซุสจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เรียบร้อยแล้ว และก็ยังมีข่าวสารอื่นๆอีกนะครับ ทั้งเรื่องของอัปเดต plan ของแฟร์นันดินโญ่ล่าสุดเจ้าตัวก็จะกลับไปค้าแข้งในลีกบราซิล กับต้นสังกัดเก่าอย่างแอตเลติโกปาราเนนเซ่นั่นเอง ส่วนเรื่องของคาวินฟิลิปวันนี้ก็มีมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ยังมีส่งท้ายนะครับ เรื่องข่าวเฉาของฟิลโฟเดน นะวันนี้ก็เดี๋ยวมีมาอัปเดตว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับฟิลโฟเดนวันนี้ข่าวสารเนี่ยของแมนซิตี้หลักๆเลยก็จะเป็นเรื่องของกาเบรียลเชซุสนะครับ ก็อาจจะมีไม่มากแต่ก็คัดสรรข่าวที่น่าสนใจมาฝากกันในวันนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้นอย่าลืมกดไลค์ครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านะครับสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคลิปไม่อยากพลาดไลฟ์สดต่างๆใน channel นี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก channel TCityzens แล้วก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านด้วยรออยู่นะครับสปอนเซอร์รายแรกของช่องนะก็สามารถติดต่อมาที่ผมได้โดยตรงเลยนะครับที่ contact ทิ้งไว้ใต้ description ของทุกๆคลิปทุกๆไลฟ์เลยผมฝากเอาไว้ด้วย ก่อนจะไปฟังข่าวกันสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่เลยเสื้อช่อง TCityzens จะปิด pre-order รวมวันนี้ก็อีก สาม วันเท่านั้นนะจะปิดวันที่ สามสิบ มิถุนายนก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อกันได้นะทาง คิว อาร์ Code นี้ก็สามารถสแกนได้เลย แต่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ไลน์ Official เอาไว้ด้วยนะครับ ใต้ description ของคลิปคลิปนี้ ราคาตัวละ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้รวมส่งแล้วนะครับ ทั่วประเทศแล้วก็ ราคานี้เนี่ยเป็นราคาของทุกไซส์นะทุกไซส์ราคานี้เท่ากันหมด นะครับผมก็ฝากเสื้อช่องเอาไว้ด้วย ตอนนี้ก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับ มียอด pre-order เข้ามาค่อนข้างมากแล้วนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยกันสำหรับเสื้อช่อง TCityzens นะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยนะฮะกับข่าวสารประจำวันนี้ นะครับ ผมขอเริ่มจาก ข่าวของกาเบรียลเชซุสก่อนเลยก็แล้วกันนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลง ล่าสุดก็เป็นทางฝั่งฟาบริซิโอโรมาโนนะครับที่ออกมายืนยันด้วยคำว่า here we go เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็แสดงให้เห็นถึงความชัดเจนในดีลนี้นะครับว่าอาร์เซนอลนั้นทำการปิดดีลคว้าตัวกาเบรียลเชซุสเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยในเนื้อหาของข่าวนะฮะของฟาบริซิโอโรมาโนที่ออกมาอัปเดตเนี่ยก็รายงานว่ากาเบรียลเชซุสนั้นได้ย้ายไปสู่อาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใช้คำว่า here we go ด้วยนะครับเป็นคอนเซปต์ของเขานั่นเองนะฮะ โรมาโนบอกว่าเงื่อนไขส่วนตัวต่างๆนั้นได้ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของตัวแทนและก็ฝั่งของนักเตะนะครับโดยฝั่งเอเย่นอย่างมาเซโล เพตตินาตี้เนี่ยนะครับก็ได้เรียกว่าจัดแจงแล้วก็มีการเจรจาตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับทั้งในส่วนของนักเตะเองแล้วก็เอเย่นเอง โดยกาเบรียลเชซุสนะครับจะเซ็นสัญญา ยาวกับอาร์เซนอลถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับก็ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ห้า ปีนะครับเรียกว่าสัญญายาว ห้า ปีเลยโดยโรมาโนยืนยันว่าดีลตอนนี้เสร็จสิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดแล้วอาร์เซนอลได้ตกลงค่าตัวกับแมนซิตี้นะครับเอาไว้ที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับตามการรายงานของเขาไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นตัวเลขนี้เหมือนกัน นะฮะก็เรียกว่า ราคาผมว่าเหมาะเจาะนะโอเคอาจจะไม่ได้ตามเป้าที่ซิตี้ตั้งไว้ตอนแรก ห้าสิบ ล้านปอนด์แต่ สี่สิบห้า ผมว่าก็เหมาะสมแล้วก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับกับทางกาเบรียลเชซุสที่มีอายุการใช้งานค่อนข้างยาวแล้วก็เหลือสัญญากับซิตี้แค่ปีเดียว นะครับโดยโรมาโน่เนี่ยบอกว่ากุญแจสำคัญที่ทำให้ดีลนี้นั้นลุล่วงไปได้เนี่ยนั่นก็คือการ ประสานงานกัน ของทั้งกุนซือและผอ.กีฬาของทางอาร์เซนอลนั่นก็คือทางมิเกลอาร์เตต้านะครับแล้วก็เอดูกาสปานะครับที่ร่วมมือกันแล้วก็อยากได้กาเบรียลเชซุสไปเติมเต็มความแข็งแกร่งในแนวรุกจริงๆหลังจากที่พวกเขาเสียอเล็กซงลากาแซกออกไปจากทีมนะครับโดยวางกาเบรียลเชซุสนี่แหละน่าจะเป็น เอ่อเรียกว่ากองหน้าคนใหม่ที่เข้ามาทดแทนอเล็กซงลากาแซกที่จากไป ครับโดย โรมาโน่เนี่ยบอกว่าเชซุสนั้นจะบินไปที่อังกฤษนะครับภายในสัปดาห์นี้นะครับเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายนะครับแล้วก็เซ็นสัญญาเป็นนักเตะใหม่ของอาร์เซนอลแล้วก็ทำการเปิดตัวนั่นเองตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะโฟกัสไปที่ดีลของราฮีมสเตอร์ลิงซึ่งก็มีข่าวที่จะย้ายออกเหมือนกันซึ่งเชื่อมโยงกับทางเชลซีอยู่ตอนนี้นะครับ โรมาโน่บอกว่าเชลซีนั้นเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอใหม่เข้ามาให้กับซิตี้ได้พิจารณาถ้าใช้คำแบบนี้แสดงว่าเคยมีการยื่นมาแล้วนะฮะในฝั่งของโรมาโน่นะครับถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าเคยมีการยื่นมาแล้วแล้วซิตี้ปัดตกไป นะครับแต่แต่สื่อบางสื่อก็ยังบอกว่าเอ้ยก็ยังไม่ได้ยื่นนะในรายของสเตอร์ลิงอันนี้เราก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับว่าโรมาโน่บอกว่าเอ้ยมันเหมือนเคยมียื่นไปแล้วแต่บางสื่อก็บอกยังไม่เคยยื่นนะโรมาโน่บอกว่าเดี๋ยวเชลซีจะยื่นให้ใหม่ นะครับเราก็ติดตามกันต่อไปแล้วกันในเรื่องของทางราฮิมสเตอร์ลิงแต่ทางกาเบรียลเชซุสตอนนี้ ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าแกบบี้นั้นได้ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปสวมเสื้อปืนใหญ่อาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับกาเบรียลเชซุสโอ้โหรับใช้ทีมเรือใบสีฟ้าของเรามาเรียกว่า ห้าฤดูกาลครึ่งเออนะครับพอฤดูกาลแรก สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยย้ายมาช่วงตลาดหน้าหนาว นะครับย้ายมาช่วงตลาดหน้าหนาวสำหรับกาเบรียลเชซุสนะครับก็นี่เลยเล่นให้กับซิตี้ไป สองร้อยสามสิบหก เกมนะครับยิงไป เก้าสิบห้า ประตู สี่สิบหก แอสซิสต์แชมป์พรีเมียร์ลีก สี่ สมัยลีกคัพ สี่ สมัยนะครับคอมมูนิตี้ชิลด์ สอง สมัยและ เอฟ เอ คัพ หนึ่ง สมัย นะพวกเราทุกคนคงจะคิดถึงนายมากๆเลยแหละนะครับสำหรับ แกบบี้ของผมแล้วก็ของแฟนๆเรือใบสีฟ้าทุกๆคน นะครับ นอกเหนือจากโรมาโน่นะครับยังมีฝั่งของทางเทเลกราฟด้วยที่รายงานเกี่ยวกับเชซุสเทเลกราฟเนี่ยบอกว่าอาร์เซนอลคาดว่าจะประกาศ การคว้าตัวกาเบรียลเชซุสเนี่ยนะครับ โดยเร็วที่สุดนะภายในวันจันทร์ก็คือภายในวันนี้เลยนะครับตามเวลาของฝั่งอังกฤษ นะแต่ว่าทาง ทางโรมาโน่เมื่อกี้เนี่ยรายงานบอกว่าเชซุสจะบินมาอังกฤษเพื่อมาตรวจสอบมาตรวจร่างกายภายในสัปดาห์นี้นะครับแต่เทเลกราฟบอกว่า อาจจะเปิดตัวเร็วที่สุดเนี่ย แบบเรียกว่าประกาศนะอาจจะไม่ได้เปิดตัวอาจจะประกาศ official ออกมาจากสโมสรอาร์เซนอลว่าคว้าตัวเชซุสเนี่ยเร็วที่สุดคือวันจันทร์ นะครับอันนี้เดี๋ยวเราดูกันว่าวันนี้เนี่ยภายในวันนี้เนี่ยช่วงอาจจะเป็นช่วงค่ำๆเย็นๆเนี่ยจะมีจากอาร์เซนอลไหมที่ประกาศ Official Deal ออกมาเหมือนตอนที่เราคว้าตัวเออร์ลิง haaland นะครับโดยเทเลกราฟบอกว่าการที่แมนซิตี้ขายเชซุสให้กับอาร์เซนอลเนี่ยทำให้พวกเขาได้รับเงินขาเข้าเข้ามาเพื่อที่จะไปเติมเต็มแล้วก็ใช้งานทันทีได้ในดีลของคาวินฟิลลิปที่ซิตี้ก็เหมือนตกลง เรียกว่าตกลงกันได้แล้วในเรื่องของค่าตัวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเหลือแค่การเซ็นสัญญาแล้วก็จ่ายเงินเท่านั้น ผนวกผนวกเหมาะกับเราก็ขายเชซุสได้พอดี นะครับซึ่งดีลของฟิลิปเทเลกราฟบอกว่าการประกาศอย่างเป็นทางการจากสโมสรน่าจะเกิดขึ้นภายในสัปดาห์นี้เช่นเดียวกัน เรียกว่าเก่าไปใหม่มา อืมนะครับก็ขอให้เชซุสโชคดีในสีเสื้อใหม่นะครับสีเสื้อของอาร์เซนอลก็แล้วกันพวกเราก็ จากกันด้วยดีนะครับแล้วก็ติดตามเชียร์เชซุสแล้วก็คอยให้กำลังใจเขาอยู่เสมอนั่นแหละสำหรับตัวผมเองนะและผมเชื่อว่าแฟนๆซิตี้ทุกคนก็จะเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกัน ทีนี้มาในส่วนของข่าวทางคาวินฟิลิปกันบ้างนะครับจากทางฟาบริซิโอโรมาโนมาอัปเดตให้ได้ฟังกันนะครับโรมาโนเนี่ยอัปเดตสั้นๆนะบอกว่าตอนนี้แมนซิตี้และก็ลีดได้เตรียมเอกสารทั้งหมด พร้อมแล้วนะครับสำหรับการเซ็นสัญญาคาวินฟิลิป นะโดยเงื่อนไขส่วนตัวนั้นตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วคาวินฟิลิปเองต้องการย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้น นะครับทีมเดียวเลยส่วนอีกดีลหนึ่งที่ย้ายข้ามฟากกันไปเล่นนะครับสลับกันนะคือ คาวินฟิลิปมาซิตี้และอีกคนหนึ่งของซิตี้ไปลีดก็คือทางดาวรุ่งวัยสิบแปดอย่างดาโกกายาบี้นะครับซึ่งเป็นดีลที่แยกกันนะครับไม่ได้รวมดีลเข้ามาในอยู่ของคาวินฟิลิปนะซึ่งก็โรมาโน่ก็บอกว่ามันก็ปิดดีลกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับก็เหมือนกับซิตี้ปิดดีลฟิลิปนะทางลีดก็ปิดดีลดาโกกายาบี้ได้เหมือนกันโดยจะย้ายไปเล่นให้กับลีดยูไนเต็ดด้วยค่าตัวห้าล้านปอนด์ นะครับก็อันนี้ก็รอติดตามนะครับ ประกาศจากสโมสรนะครับทั้งดีลของทางคาวินฟิลิปเองแล้วก็เดี๋ยวเราติดตามในเรื่องของเชซุสด้วยนะว่าจะมีประกาศจากอาร์เซนอลหรือเปล่านะครับในวันนี้นะตามการรายงานของ The Telegraph ทีนี้นะฮะพูดถึงมิดฟิลด์ตัวรับไปแล้วนะครับมีคนใหม่เข้ามานะครับเพราะว่าคนเก่านั้นจากไปนั่นคือทางเฟร์นันดินโญ่นั่นเองนะครับอดีตกัปตันของเราก็ล่าสุดโรมาโน่ออกมายืนยันนะแผนงานของเขาตามที่เคยมีรายงานไป <coughs> นะครับในเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคม นะครับพฤษภาคมวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับโรมาโน่เคยรายงานว่าทางเฟร์นันโญ่จะกลับไปเล่นที่แอตเลติโกพาราเนนเซ่ในลีกบราซิลบ้านเกิดนะแล้วก็เมื่อคืนนี้มายืนยันอีกรอบนะครับว่า แผนของทางเฟร์นันโญ่นั้นไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยเฟร์นันดินโญ่อดีตผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นจะกลับไปร่วมทีม อดีตทีมของเขานะครับที่เคยค้าแข้งมาก่อน ในบราซิลนั่นก็คือทางแอตเลติโกปาราเนนเซ่นั่นเองแบบฟรีเอเย่นนะครับโดยการเซ็นสัญญานั้นจะมีการเซ็นสัญญาแบบ ระยะสั้นสองปีนั่นเอง นะครับแล้วก็โรมาโน่ก็บอกว่าอย่างที่ทราบกันซิตี้ก็ไปคว้าตัวฟิลิปมาเพื่อแทนที่เฟร์นันโญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับโดนดิวนั่นเอง เรียกว่าเก่าไปใหม่มา นะครับก็เรียกว่าเป็นการถ่ายเลือดแหละ นะถ่ายเลือด ของทีมด้วยนะครับในซัมเมอร์นี้ผมรู้สึกว่าซิตี้ค่อนข้างจะเข้าสู่โหมดถ่ายเลือดเต็มตัวเหมือนกันนะทั้งในเรื่องของขายแข้งซีเนียร์หลายๆคนไปนะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นสเตอร์ลิงที่ย้ายออกตามเชซุสไปนะแล้วก็จะดันพวกพาเมอร์ขึ้นมาดันพวกแม็กเอทีขึ้นมานะครับเพราะว่าเป๊ปเองเนี่ยแล้วก็ ดูเหมือนซิตี้นะแล้วก็สื่อ tier หนึ่งหลายๆคนในที่เป็นสายซิตี้ก็ยืนยันเหมือนกันว่าเป๊ปเองไม่ได้มีแผนที่จะซื้อนอกเหนือจากนี้แล้วนะครับอาจจะมีคนหนึ่งก็คือมาร์ค กูกูเรยาแต่ในฝั่งเกมรุกเนี่ย ไม่น่าจะซื้อนะครับแม้ว่าจะเสียสเตอร์ลิงไปกับเชซุสพร้อมกันก็ไม่น่าจะเติมปีกเข้ามาเพราะว่าพร้อมให้โอกาสโคพาเมอร์กับแม็กเอทีขึ้นมาในชุดใหญ่นั่นเอง อ่ะสรุปอัปเดตตลาดกันหน่อยของซิตี้ตอนนี้นะครับ ทั้งขาเข้าและขาออกนะครับ ก็อ้างอิงมาจาก Account Twitter นะ Real Talk Man City นะครับ ก็ฝั่งขาเข้าเนี่ย ตอนนี้เนี่ย Official เลยก็คือมี Erling Haaland นะ เราซื้อมา ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ จูเลียน อาบาเรส สิบแปด คาวิน ฟิลิป นะครับ ถ้ารวมตอนนี้ก็คือ สี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็มีฝั่งขาออกที่เราขายไปทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะ เฟรานตอเรส ห้าสิบ กาวิน บาซูนู สิบสาม ให้กับเซาท์แฮมป์ตัน กาเบรียล เชซุส สี่สิบห้า ล้านปอนด์ นะครับ แล้วก็เปโดปอโรให้กับ สปอร์ติ้ง ลิสบอน นะครับ เจ็ด ล้านปอนด์ ดาโก้ กายาบี้ให้กับลีดยูไนเต็ด ห้า ล้านปอนด์ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะบวกให้ให้ดูกันนะครับว่าขาขาที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยเราซื้อมาเท่าไหร่ ห้าสิบเอ็ด บวก สิบแปด บวก สี่สิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ ขาเข้าคือ หนึ่งร้อยสิบสี่ ดานิเอล โอกาตาเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ Official แต่ว่าถ้าย้ายมาก็เป็น Free Agent ก็คือไม่มีค่าตัวนะก็คือขาเข้าตอนนี้เรารวมๆแล้ว หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านปอนด์ ส่วน ที่เราขายไปนะครับ ห้าสิบ บวก สิบสาม บวก สี่สิบห้า บวก เจ็ด บวก ห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งร้อยสิบสี่ บวกลบกันแล้วนะครับ เราเนี่ย มีส่วนต่างที่ได้กำไรนะครับ หก ล้านปอนด์ นะครับ อืม แสดงว่า ตลาดของเราก็มีความ balance นะ ใครบอกว่าเราผิด financial fair play มาดูนะครับ มาดู มาดูว่าเราขายใครไปนะครับ แล้วเขาเราซื้อใครเข้ามา แล้วมันเงินเท่าไหร่ นะ เออ ก่อนที่จะบอกว่า เฮ้ย ซื้อขนาดนี้ผิดกฎหรือเปล่า มาดูด้วยว่าเราขายไปเยอะขนาดไหน นะครับ ปิดท้ายกันที่ข่าวฉาวนะฮะ ของบักโฟเดนนะ เออ บักเด้นนะครับ จะตามบักแจ็คไปแล้วนะครับ ล่าสุดตอนนี้ สื่อดังนะครับ จอมแฉอย่างเดอะซันของอังกฤษเนี่ยก็ได้ออกมา ตีข่าว นะครับ เรียกว่าข่าวค่อนข้างฉาวเหมือนกันนะ ของทางฟิลโฟเดนที่ล่าสุดมีปากเสียง กับทางแฟนสาวของเขานะครับ ในขณะที่เจ้าตัวนั้นไปพักผ่อน อยู่ตอนนี้ นะครับ โดยสื่ออย่างเดอะซันเนี่ยนะครับ เปิดเผยนะครับว่าทริปพักร้อนริมชายหาดที่ประเทศกรีซของฟิลโฟเดนและก็รีเบคก้าคุกนะครับ ซึ่งเป็นภรรยาของเขาเนี่ยนะครับ เรียกว่าต้องล่มไม่เป็นท่าเลย เพราะว่าล่าสุดนะครับ มีคลิปหลุดออกมานะครับ เป็นการที่ทั้งคู่นั้นมีปากเสียงกันอย่างหนักนะครับ ขณะที่กำลังพักร้อนอยู่ที่ประเทศกรีซ โดยเรื่องนั้นเกิดขึ้น เพราะว่าแฟนสาวรีเบคก้าคุกของทางฟิลโฟเดนนั้นดันไปหยิบโทรศัพท์ของฟิลโฟเดนขึ้นมาเช็คขณะที่ฟิลโฟเดนกำลังว่ายน้ำเพลิดเพลินอยู่ในท้องทะเลนะครับ พอรู้ตัวอีกทีนึงนะฮะ สีหน้าของแฟนสาวก็เปลี่ยนไปแล้ว กลายเป็นอาการโกรธเกรี้ยวอย่างรุนแรงและสติแตกในทันที ซึ่งคาดว่าน่าจะไปพบเจอข้อความบางอย่างที่ฟิลโฟเดนนั้นคุยกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ซึ่งก็อาจจะเรียกว่ากิ๊กก็ได้ นะครับนะครับตอนที่แฟนสาวเขาเช็คโทรศัพท์เนี่ย นะครับ ก็ทำให้เขาทนไม่ได้นะทำให้แฟนสาวทนไม่ได้แล้วก็เรียกว่าเก็บของออกจากชายหาดนั้นทันทีนะครับ เข็นลูกออกไปเลย นะครับ แล้วก็ในคลิปเนี่ยก็มีช่วงในช็อตที่รีเบคก้านั้นเรียกว่าโอ้โหฟาดงวงฟาดงาใส่โฟเดนนะครับ พูดว่าเฮ้ยเธอคิดว่าฉันมันโง่นักหรือไงนะครับ บอกนางนั่นด้วยว่าแบบ ไม่ต้องมายุ่งอะไรประมาณนี้ นะครับ อืม เรียกว่าฟิลโฟเดนเนี่ยน่าจะมีการแอบคุยกับสาวปริศนานั่นแหละนะครับ โดยโฟเดนเองก็โอ้โห นะฮะไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เขามีข่าวฉาวแบบนี้ เคยโดนไล่ตะเพิดออกจากแคมป์ทีมชาติอังกฤษพร้อมกับเมสันไม้เขียวมาแล้ว เมสันกรีนวูดที่ตอนนี้ก็นะฮะหมดอนาคตไปแล้วหลังจากที่ทำร้ายแฟนสาวนะครับ เอ๊ะ ไอ้หนูนะฮะทำตัวดีๆหน่อยนะ ไม่อยากจะให้ หมดอนาคตเลยในเรื่องของ แบบนี้นะครับ แต่คือเรื่องแบบนี้มันไม่ถึงกับขนาดหมดอนาคตหรอกเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการทำร้ายร่างกายนะครับ แต่มันเป็นการทำร้ายทางจิตใจ แต่ว่าภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยจะไม่ดีเอาสินะเพราะว่าเขาเองเนี่ยมีลูกกับรีเบคก้าคุกเนี่ยแฟนสาวของเขาที่เป็นภรรยาเนี่ย ถึงสองคนนะฮะแล้วก็ลูกกำลังน่ารักน่าชังเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเอ้ยถ้ากลับตัวกลับใจได้นะไอ้เลิกเรื่องพวกนี้ก็เลิกได้ก็เลิกเถอะนะครับ มันจะส่งผลไม่ดีทั้ง นอกสนามและในสนามนะพอจิตใจไม่ดีนะครับทางบ้านไม่ดีเนี่ยเรื่องทางบ้านมันแย่เนี่ยมันก็จะส่งผลในเรื่องของฟอร์มในสนามด้วย เพราะฉะนั้นโฟเดนนะครับปรับได้ต้องปรับนะครับไอ้เรื่องตรงนี้เนี่ยนะฮะเออมีลูกมีเมียแล้วเข้าใจว่ามันยังเป็นวัยรุ่นอ่ะนะครับยี่สิบสองเองอ่ะแต่ว่าสิ่งที่คุณทำมันก็คือสิ่งที่คุณเลือกเองไม่ใช่หรอ ใช่ไหมไม่ไม่ได้มีใครบีบบังคับให้คุณต้องมีภรรยาต้องมีลูกแต่คุณก็เลือกของคุณเองนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องรับผิดชอบนะครับในสิ่งที่คุณทำ เป็นลูกผู้ชายด้วย นะครับเรื่องแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตามนะผมคิดว่าอย่างนั้น นะครับอืมเพราะฉะนั้นก็ ปรับได้ต้องปรับ นะครับเป็นห่วงนะเป็นห่วงจริงๆสำหรับฟิลโฟเดนนะครับไอ้เรื่องในสนามผมไม่ห่วงอยู่แล้วไอ้เรื่องฝีท้องฝีเท้าอะนะครับแต่เรื่องนอกสนามเนี่ยผมเป็นห่วงไงอย่างบักแจ็คเองผมก็เป็นห่วงนะครับใครจะบอกว่าเฮ้ยพี่ เรียกว่าไงอ่ะพอเวลาพักอะเขาก็ต้องเต็มที่กับเรื่องของการปาร์ตี้สังสรรค์สิจะไปว่าเขาทำไมแต่นะครับลองคิด สั้นๆง่ายๆก็คือ คือไม่ได้ห้ามไม่ให้มีปาร์ตี้หรืออะไรนะแต่ว่าทุกอย่างมันต้องอยู่ในกรอบขอบเขตที่มันควรจะเป็นปาร์ตี้ได้ นะครับแต่ไม่ใช่ทุกวันสิถึงจะพักผ่อนก็เถอะแต่มันไม่ใช่ทุกวัน นะฮะคือไม่คิดบ้างหรอว่าเวลาฟื้นฟู recovery ร่างกายเนี่ยพอคุณโอ้โหสำเรเทเมาทุกวันในช่วงในช่วงพักผ่อนในช่วงประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยแบบเละเทะตุ้มเป๊ะเลยแล้วการเรียกความฟิตเข้ามาเนี่ยกลับมาเล่นในระดับสูงในพรีเมียร์ลีกเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะถ้าคุณทำร่างกายให้แย่ นะครับขนาดเราเนี่ย ขนาดเราเป็นคนปกติเนี่ยฮะคือจะออกกำลังกายแบบเรียกว่ายังไงให้มีความสม่ำเสมอยังยากเลยอ่ะ เออยังเจ็บปวดผมเนี่ยออกกำลังกายอ่ะผมเคยออกกำลังกายช่วงหนึ่งอ่ะนะครับแบบหนักมากๆเลยแบบต่อกันอ่ะแล้วมีช่วงหนึ่งที่ป่วยแล้วก็หยุดพักไปอ่ะนะครับเดือนหนึ่งเต็มๆแล้วพอกลับมาออกอีกทีนึงโอ้โหไม่ไหวฮะต้องเริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกันนะครับร่างกายโอเคนะฟุตบอลอาจจะแข็งแกร่งกว่าเราแต่ว่า ถ้ามันสูญเสียเรียกว่า ปล่อยตัวเองมากเกินไปผมว่ามันจะกลับมาค่อนข้างต้องใช้เวลานาน ก็เป็นห่วงทั้งคู่นะครับก็เอามาฝากกันแล้วกันสำหรับข่าวสารในวันนี้นะครับสำหรับข่าวสารของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็หวังว่าจะ ได้รับฟังนะครับแล้วก็ได้ อัปเดตข่าวสารกันไปอย่างเต็มที่นะครับวันนี้ก็พยายามจะหามาให้และวันนี้ข่าวก็อาจจะไม่ได้เยอะได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับก่อนจะจากกันไปฝากเสื้อช่องด้วยนะครับสั่งกันได้นะครับ pre-order ก็ได้จนถึงสามสิบมิถุนายนราคานี้นะครับ ทุกไซส์ห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งทั่วประเทศก็สแกน คิว อาร์ Code นี้มาได้เลยงั้นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ไลน์ Official เอาไว้ด้วยใต้ description ของคลิปคลิปนี้นะครับสำหรับเวลาในการรายงานข่าวใน Channel TCityzens วันนี้ของผมหมดลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ